วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกกันว่า วัดพระแก้ว เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกที่สำคัญสูงสุดในกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง บริเวณพระราชฐานชั้นนอกด้านทิศตะวันออก เป็นวัดที่จำลองแบบอย่างมาจากวัดพระศรีสรรเพชญในกรุงศรีอยุธยา อันเป็นวัดหลวงประจำพระราชวังเช่นเดียวกัน วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จึงเป็นวัดคู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทย และเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของปวงชนชาวสยาม โดยลักษณะพิเศษของวัดแห่งนี้ คือมิได้มีพระสงฆ์จำพรรษา หากแต่ใช้เป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ เช่นพิธีบวชนาคหลวง และพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา อันเป็นธรรมเนียมสำคัญที่สืบเนื่องมาแต่โบราณกาล ภายในพระอุโบสถ อันเป็นสถาปัตยกรรมงดงามยิ่งนั้น เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่รู้จักกันในพระนามว่า พระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ แกะสลักจากมณีสีเขียวเนื้อเดียวกันทั้งองค์ ประดิษฐานบนบุษบกทองคำอันวิจิตร ภายในพระอุโบสถที่ประดับประดาด้วยกระจกสี และลวดลายช่างไทยอันละเอียดอ่อน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนี้ มีเครื่องทรงประจำฤดูทั้งสาม คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยจะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาลในแต่ละปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินและพสกนิกรทั้งปวง ตลอดระยะเวลาหลายรัชกาลที่ผ่านมา วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในวาระสำคัญทุก ห้าสิบ ปี เช่นในรัชกาลที่ สาม รัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ เจ็ด และในรัชกาลที่ เก้า แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื่องในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ โดยมุ่งอนุรักษ์ศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมอันล้ำค่าของชาติให้คงความงดงามดังเดิม เพื่อสืบทอดมรดกทางศิลป์ของช่างไทยไว้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินสืบไป วันนี้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ยังคงตั้งตระหง่านอยู่คู่พระบรมมหาราชวัง เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและจิตวิญญาณของปวงชนชาวไทย เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ และเป็นเครื่องยืนยันถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ที่ทำนุบำรุงพระศาสนาและศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน